โอ้ยคุณผู้ฟังคะตื่นเช้ามาก็แหกขี้หูขี้ตาเลยเนาะติดตามชีวิตเด็กน้อยสองคนนี้ตาแอดเองนี่โอ้ยหมีแพนด้าเรียกพี่เลยค่ะตอนนี้เป็นกระแสไวรัลไปแล้วในใจเกินร้อยเรื่องอะไรนั้นเหรอคะเดี๋ยวเราจะไปตามติดชีวิตเด็กน้อยสองคนนี้จากใจเกินร้อยว่าเขาจะอยู่ในใจเกินร้อยในลักษณะไหนและกับการแสดงบนเวทีของเขาเขามาแรงขนาดไหนนะตอนนี้เอาละค่ะคุณผู้ชมคะก่อนที่จะไปเจาะลึกถึงรายละเอียดกับเนื้อข่าวในวันนี้ฝากคุณผู้ชมกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดและช่องเจาะข่าวสยามด้วยนะคะ ว่ากันในเรื่องของเด็กน้อยสมัยนี้เนาะ นอกจากจะความสามารถล้นเหลือแล้ว อิริยาบถการแสดงออกจริตจะก้านของแต่ละคนโอ้ยแอดนี่ยอมใจจริงๆเลยโอ้ยงานนี้อีแม่ยอมใจจริงๆค่ะ ใจเกินร้อยนี่ก็ใจปั้มใจเกินร้อยจริงๆก่อนปิดฤดูกาลในปีนี้มีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอดเวลาและทุกๆวันบอกได้คำเดียวเลยค่ะโอ้ยไม่ทำข่าวไม่ได้เพราะตัวแอดเองชอบสนับสนุนเด็กที่มีพรสวรรค์แล้วก็มีความสามารถ น้องกาฟิลนี่ เห็นหน้าทีไรก็อยากจะทำข่าวอยากจะทำแบบ อยากจะผลักดันน้องอ่ะคุณผู้ฟังเป็นเหมือนแอดไหมมีความรู้สึกว่าเห็นหน้าแล้วรู้สึกเอ็นดู รู้สึกแบบมีความรู้สึกว่า พอเหนื่อยๆมาแล้วเห็นหน้าน้องอ่ะแล้วแบบเอ้าเด็กตัวเท่านี้ยังทำได้แล้วฉันน่ะรุ่นแม่นะแล้วทำไมฉันจะสู้เหมือนน้องไม่ได้ แล้วยังไม่จบจากน้องกาฟิลนะ และน้องกาฟิลเนี่ยก่อนจะไป น้องที่เป็นลูกสาวของแม่แอนคนใหม่ หรือน้องแพรวาเนาะน้องแพรวานี่ก็ถือว่าเด่นนะคะคุณผู้ฟังคะดันได้ดันค่ะเพชรเม็ดที่2นี่อนาคตก็รุ่งแน่นอน น้องกาฟิล ล่าสุดใช่ไหมที่ คุณบอยเขารับออดิชั่นที่พ่อบอยเขารับออดิชั่นเข้ามาแล้วก็ได้ไปตะเวนตามแต่ละเวทีแต่ละจังหวัด ได้ไปกับพี่ๆนั่นแหละซึ่งเบื้องหลังก็ณตอนนี้ก็จะมีทั้งพี่ๆแล้วก็แม่นมอาร์ตเขาก็ช่วยกันดูแล support เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็การแสดงจริตจักร้านต่างๆว่าจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้นะจะต้องวางตัวแบบนี้นะอะไรอย่างนี้ มิหนำซ้ำยังไม่พอล่าสุดเข้าไป เก็บเสียงกับแม่แอนแล้วจ้าถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะรู้สึกว่าจะ มีโพสต์ขึ้นมาว่าก่อนจะอัดเสียงเข้าห้องอัดมีการติวเข้มแล้วว่าจะเก็บเสียงยังไงจะเก็บรายละเอียดของเนื้อเสียงยังไงในการเข้าห้องอัด ด้วยความตั้งใจของน้องเนาะคนคนหนึ่งนี่แหละ คนมันจะประสบความสำเร็จอ่ะ เขาจะไม่มองเลยว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะเขาทำได้ คนที่เขาจะประสบความสำเร็จ เยาวชนรุ่นใหม่ให้ดูเลยนะคะน้องกาฟิลเป็นตัวอย่างเลยก็ได้ แอดยกให้เป็นตัวอย่างนะเพราะอะไรรู้ไหมเมื่อไหร่ที่มีการติติงจากผู้ใหญ่ เขาจะพร้อมที่จะปรับปรุงพัฒนา แม่แอนได้ติวในเรื่องของการก่อนที่จะเข้าห้องอัดว่าจะร้องเพลงยังไง ให้ไม่เหมือนร้องบนเวที เพราะสถานการณ์มันต่างกันถ้าใครได้ไปชมคลิปสั้นคลิปนี้ก็จะเห็นแหละ แอดก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากแหละ เพราะว่าหลังๆมาแฟนคลับกาฟิลแม่ยกทั้งหลายเยอะมาก แอดก็ดีใจนะที่แอดได้ตัดสินใจนำเสนอเรื่องราวของน้องกาฟิล ตอนที่เขาได้มาใช้ชีวิตอยู่ตั้งแต่ณวันแรกเลยเนาะ และสิ่งที่แอดจะไม่ห่วงเลยก็คือกับคลิปที่แล้ว ก็คือเบื้องหลังก็จะเป็นแม่นมอาร์ตที่ดูแล และตอนนี้แม่นมอาร์ตก็ดูแลในเรื่องของชุดและการปักชุดเย็บชุดอะไรประมาณนี้ค่ะ move on จากน้องกาฟิลยังไม่ได้นะ อันนี้ยังว่าเป๊ะและยังว่าโอเคละ โอเคระดับกลางๆแล้วกันเนาะ อีกท่านหนึ่ง อีกคนหนึ่ง ลูกสาวแม่แอนจ้าล่าสุด น้องแพรวา ฟังเสียงหรือยังคะ โอ้ย อนาคตปังมากลูก ปังจริงๆ แอดมองใครไม่เคยผิด เพราะแอดเป็นคนที่ซื้อบัตรซื้อตั๋ว ถ้าใครที่ติดตามแอดตั้งแต่แรกๆ แอดจะชอบพูดเสมอว่าเมื่อไหร่ที่แอดได้เข้าไปดู คณะไหนก็ช่าง ถ้าแอดได้เสียเงินไปแล้ว แอดจะไม่เอาแค่ความบันเทิง เอาความสนุก แอดจะเอาทุกอรรถรสตั้งแต่ 1 ถึง 10 ของการแสดงณตอนนั้น แอดจะเป็นคนที่ชมในเชิงการตลาด การวิเคราะห์ โชว์บ้าง วัฒนธรรมบ้าง ตลกบ้าง ลำเรื่องบ้าง ช่วงคอนเสิร์ตบ้าง แอดชอบ แอดถึงได้กล้าออกมาพูดไงคะว่า วงนี้เป็นยังไง วัฒนธรรมเป็นยังไง การแสดงยังไง เขาเด่นในเรื่องอะไร น้องแพรวาคนนี้ แอนเห็นแล้ว แอนรัก บอยเห็น บอยยิ้มยิ้มอย่างเดียว แล้วเราเป็นใคร แค่ฟังเสียงอะ เสียงน้องมันเกินเด็กวัย 11 ปี ด้วยจริต ด้วยการวางตัวบนเวที ปั้นอีกนิดนึง เชื่อได้ว่า ไปได้เหมือนกัน แล้วพอน้องโตขึ้นน้องก็จะเริ่มวางตัวในอีกแบบนึง แต่สิ่งที่แอดชอบในตัวของแพรวาคืออะไรรู้ไหม คือแอดเป็นคนชอบน้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างจะดีเลยนะ แล้วเสียงน้องอ่ะ มันบอกว่ากินได้ยาวๆอ่ะ ถ้าเราจะพูดในเชิงของการร้องเพลงเนาะ แต่เราต้องดูเนาะว่าถ้าสมมติว่าอันนี้เด็ก 11 ปีก็คงไม่เพี้ยน คงไม่แตกอะไรไปมากกว่านี้แหละ ผู้หญิงอะ ฝึกอีกนิดนึง แพรวาก็น่าจะเป็นดาวรุ่งของใจเกินร้อยอีกนะ เพราะว่าตอนนี้ก็คู่กับกาฟิลได้อยู่ ส่วนในส่วนของแพรวาก็ไม่ห่วงเท่าไหร่ เพราะแพรวาเป็นผู้หญิงก็ฝึกนิดฝึกหน่อยก็น่าจะได้ในอนาคต แต่ส่วนของกาฟิลอะกาฟิลก็น่าจะไปทางการออกลายการว่าอะไรเพราะเขาเป็นผู้ชายเนาะอนาคตอะเป็นพระเอกไงมันก็ต้องมีการวางหมัดวางเชิงอีกนิดนึงในการวาดลาย ในการออกอิริยาบถในการเต้นอะไรประมาณนี้ นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคะ เป็นปีแรกที่แอดเพิ่งจะเห็นเหมือนกันว่าใจเกินร้อย มีการผลักดันและมีการสนับสนุนและเปิดโอกาสให้เด็กน้อยได้โชว์ผลงาน โชว์ความสามารถบนเวทีใจเกินร้อย ไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะคะ และเชื่อว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างหนึ่งก็คือทำให้เด็กน้อยเยาวชนรุ่นใหม่อะ เริ่มจะมีความกล้าที่จะแสดงออกขึ้นมากแล้วว่าอุ๊ยฉันมีความสามารถงี้ลองไปออดิชั่นดีกว่าเดี๋ยวผ่านไม่ผ่านไงเดี๋ยว ให้ผู้ใหญ่เขาติ่งมาดีกว่า อันนี้ชื่นชมค่ะชื่นชมทั้งป้าบอยแม่แอนเลยนะคะกับการสนับสนุนอาจจะโอกาสจะมาถึงเด็กคนนั้นมากน้อยขนาดไหนก็แล้วแต่ช่วงเวลาของ คนเหล่านั้นที่มีการฝึกซ้อมฝึกฝนอะไรขนาดไหนเพราะว่าต้องยอมรับในส่วนหนึ่งว่าใจเกินร้อยแม่บอยกับขออภัยค่ะพ่อบอยกับแม่แอนเขาค่อนข้างจะเป๊ะแล้วก็มีความมาตรฐาน ในบุคคลนี้เขาต้องยอมรับเขานะในเรื่องของการแสดงเขาต้องมีความเป๊ะเพราะว่าเขาได้ ท่องตลอดและยึดตลอดว่า รับเงินค่าจ้างมาแล้วไม่ใช่แค่ทำให้มันเสร็จๆโชว์ให้มันจบๆผลงานต่อไปเสร็จจากงานนี้มันก็ต้องมีเซ็นสัญญาต่อ นี่แหละคือความเป็นมาตรฐานของเขาไม่ต้องพูดอะไรมากความมาตรฐานของแต่ละวงแตกต่างกันออกไปอยู่ที่ผู้นำของทีมนั้นๆว่าคุณเน้นย้ำในเรื่องอะไรถ้าคุณเน้นย้ำในเรื่องของการที่คุณโชว์ไปแล้วแล้วคุณไม่ได้คิดแค่ว่าคุณรับเงินเขามาแล้วแสดงให้จบนะคืนนั้นงานต่อไปคุณไม่ต้องห่วง นู่นแหละอีก10ปีเขาก็กล้าเซ็นสัญญากับคุณแล้วอนาคตคุณจะอยู่ค่าจ้างที่ 400,000 500,000 เขาก็ยังคงที่จะเอาของคุณเหมือนเดิม นี่แหละค่ะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของวงที่แอดชื่นชอบเลย ใจเกินร้อย ใจเกินร้อยจริงๆ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ขอจบการนำเสนอเรื่องราวของ น้องๆทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นน้องกาฟิลแล้วก็น้อง แพรวานะคะที่กำลังมาฝึกประสบการณ์กับ บนเวทีใจเกินร้อยของพ่อบอยและก็แม่แอน ขอบคุณและสวัสดีจ้า